อยากเรียนถามพระอาจารย์ว่าในเมื่อญาติโยมหลายๆคนเนี่ยยังต้องอยู่กับทางโลกแล้วจะทํายังไงไม่ให้ทางโลกไม่ให้ช้าทางธรรมไม่ให้ขุนครับพระอาจารย์อ๋อคือมันไปเพลินกับครอบครัวเพลินกับการเมืองเพลินกับลาบเพลินกับยศเนี่ยมันเหยื่อโลกหมดเลยคืออย่าไปเพลินกับเรื่องพวกนี้จนลืมเรื่องแก่เจ็บตายแก่เจ็บตายนี่เป็นหลักในชีวิตนะอ่า เปลินไปเปินมาพรุ่งนี้ตายจะเอาหมดเลยไม่รู้อริยสัจสี่เสร็จเลยเข้าใจไหมอืมเพราะนั้นเ,เราต้องคำนึงว่าชีวิตเราเนี่ยสิ่งที่จำเป็นที่สุดคืออะไรพรูอเจาบอกมารู้อริยสัจสี่เร่งด่วนยิ่งกว่าครับไฟไหม้ผมบนศรีรษะเนี่ยจะทำอะไรบอกยังไม่ต้องดับมะมารูออริยสัจสี่ก่อนใช่ไหมต้องจัดลำดับความสำคัญในชีวิตให้ได้นะ สําคัญมากเลยวันก่อนก็มีคนเขียนจดหมายมาเนี่ยว่าจะเอาธรรมะไปให้แม่แม่ดัตายพอดีวปวดอีกลยแม่ไม่น่าเชื่อเลยญาติโย,ยมที่วัดก็ทยอยตายไปเดียวคนเนี่ยนั่งอยู่ในสไลด์เนี่ยเดี๋ยววันนั้นเอาตายไปนี่ตายนี่ก็ไม่รู้จะเจอกันครบหรือเปล่านี่นะ <c oughs> พรุ่งนี้นะนะมันจะทยอยตายกันไปเรื่อยๆเนะี่ยดังนั้นอย่าให้เหยื่อของโลกเนี่ยม,มันเหยื่อเลยนะพระเจ้าบอกเนี่ยเบ็ดเนี่ย เหยื่อมันเกี่ยวเบ็ดมันเกี่ยวอยู่ข้างในเนะนี่ยนะปลากลิ่นเบ็ดในะนในคุมทรัพย์จากพระโอษรนะูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยมันเป็นเหยื่อของโรคหมดเลยมันทุกเรื่องนะไม่ใช่เรื่องการเมืองอย่างเดียวการบ้านการงานลนะาบยศมันหมดเลยนะมันพาเราเพลินนะเทวดาก็เพลินอยู่ในรูปเสียงกลินล่นรสเป็นทิพย์เขาก็มีเรื่องเพลินของเขาเหมือนกันนะ ก็ไม่มีการเมืองว่าม,ม่มีเลือกตั้งหรอมันนะ้งเนาะเทวด,ดามีก่เป่านะแต่มันก็มือเพลินนะเพลินเรื่องของมันอีกนะพอกันไนอะ้พวกมดปวกมันก็เพลินของมันนะนะอา่ามีการทะเลาะเบาแวงกันเอาเข้าอาหารไปโรยนะโอ้โหทีนี้นะแบกขนกันให้วุ่นวายไปหมดเลยะถ้าสองลังมาเจอกันแล้ตีกันแหลกเลยนะอาอันนั้นจัดลำดับ ความสำคัญในชีวิตที่ดีว่าเราต้องรู้อะไรก่อนอันดับแรกนะการเกี่ยวข้องอะไรก็ตามสมควรแก่กรณีอย่าไปเพลินมากแม้แต่อาหารเนี่ยนะมันดีไหมทำชีวิตให้เราอยู่ได้เกินก็ไม่ดีนะพระเจ้าจึงบ,บอกว่าบริโภคแต่พอดีเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อยอย่างนี้คือทุกอย่างต้องมาชิมาปฏิปทาหมดเลย ยมจะเสพคบข่าวอะไรก็ตามก็โยมก็ต้องมาชิมาแล้วก็วางหลักไว้ว่าอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าโกโสปัลโตก็ต้องโยนิโสมนัสิกาโลนะฟังคําโฆษณาชวนเชื่อของชนเราอื่นมาแล้วก็ต้องโยนิโสมนัสิการด้วย <c oughs> นะหลักในการระง,งับอธิกรณ์พเจ้าก็วางไว้เรื่องราวเกิดขึ้นจะทํำยังไงวิธีระง,งับมีเวิธีนะสมุปหาวินยัยสติวินยัยอมูลหาวินยัย ปติญญาตากาณะเยปุยสิกาตัดสป,ปาปยยสิกาติโนวัฏานลโกติสุดท้ายระเบียบดังกลบไว้ด้วย่าประนีประนอมหยุดไว้ไม่ให้ลุก,กลามหรือว่าสามุขาวินัยก่อนอันดับแรกก็คือประชุมพร้อมหน้ากันทุกฝ่ายนั้นเรามีผู้นําที่เก่งที่สุดแล้วเดินตามผู้นําของเราคือตถาคตอรันตัมมาสัมพุทธะแค่นั้นง่ายๆเนาะ